หญ้าหนวดแมวเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ไป3ซองนะคะ ต้มน้ำพอประมาณค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยของเราที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำตาลอะไรทั้งสิ้นค่ะ อันนี้ที่บอกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนั้นคืออย่างนี้ค่ะ มันมีที่มาพอดีคนที่บ้านเนี่ย บอกว่ามีปัญหาเรื่องปัสสาวะขัดนะคะ คือไม่ค่อยปัสสาวะไม่ค่อยออก ดิฉันก็เลย ลองต้มหญ้าหนวดแมวอย่างที่บอกเนี้ยค่ะนะเราได้ซื้อมาเป็นชาซองๆกับเป็นถุงๆค่ะ แล้วก็ เอาใบเตยที่บ้านใส่ต้ม แล้วก็ใส่น้ำเย็น ดื่มระหว่างวันนะคะ ดื่มระหว่างวันทำให้ปัสสาวะก็คล่องขึ้น แล้วก็ดีเป็นหายเป็นปกตินะคะทำมาหลายวันแล้วนะคะ ดิฉันก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนสมาชิก เผื่อ